ครั้งหนึ่งในอดีตกาลมีชายชาวเมืองทุ่งยั้งคนหนึ่งได้หลงเข้าไปในเขตป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตนไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นัก พอเดินไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่สายตาของชายหนุ่มก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวหลายคนกำลังเดินออกมาจากชายป่าข้างหน้า ในมือของพวกเธอมีใบไม้คนละใบ ชายหนุ่มจึงหาที่ซ่อนก่อนที่พวกเธอจะรู้ตัว โดยที่เขาแอบมองพวกเธออยู่สักพักก่อนจะเห็นว่าหญิงสาวแต่ละคนนำใบไม้ที่มีอยู่ไปซ่อนตามจุดต่างๆก่อนจะเดินเข้าเมืองตามกันไป ด้วยความสงสัยว่าหญิงสาวเหล่านั้นจะซ่อนใบไม้ไว้ทำไม ชายหนุ่มจึงแอบหยิบใบไม้มาหนึ่งใบจากนั้นก็กลับไปซ่อนตัวตามเดิมรอจนกระทั่งหญิงสาวเหล่านั้นกลับมา หลังจากที่หญิงสาวพากันกลับมาก็พากันมาเอาใบไม้ที่ซ่อนไว้และต่างคนต่างรีบกลับไป แต่ดูเหมือนใบไม้ของหญิงสาวนางหนึ่งจะหายไปโดยที่เธอไม่รู้ว่าชายหนุ่มเมืองทุ่งยังได้ขโมยไป หญิงสาวรู้สึกใจหายและนั่งร้องไห้เสียใจ เพราะถ้าหากไม่มีใบไม้ใบนั้นเธอก็ไม่สามารถกลับเข้าไปในเมืองนั้นได้อีก เมื่อชายหนุ่มที่แอบดูอยู่นานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาจึงออกมาจากที่ซ่อน สร้างความตกใจให้กับหญิงสาวไม่น้อยก่อนที่ชายหนุ่มจะสอบถามในเรื่องที่เขาอยากจะรู้ กระทั่งได้ใจความว่าหญิงสาวนั้นเป็นคนที่มาจากเมืองลับแล ยิ่งเรื่องราวที่ได้ฟังจากเธอยิ่งทำให้ชายหนุ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ชายหนุ่มจึงออกอุบายบอกแก่เธอว่าหากตนสามารถช่วยเธอหาใบไม้เจอได้หญิงสาวต้องยอมพาเขาเข้าเมืองลับแลไปด้วยเพราะชายหนุ่มปรารถนาที่จะได้เห็นเมืองลับแลสักครั้ง ตัวหญิงสาวเองก็ไร้ทางเลือกจึงจำยอมต่อข้อเสนอ
แต่ข้ามีข้อแม้ เจ้าจะทำได้ไหม
ว่ามาสิ
หากเจ้าเข้าไปที่เมืองข้า เจ้าจะต้องปฏิบัติตามศีลทั้งห้าข้ออย่างเคร่งครัด ห้ามพูดจาโป้ปด โกหกหลอกลวงโดยเด็ดขาด
ตกลง
แม้ชายหนุ่มจะแปลกใจอยู่นิดหน่อยแต่เขาก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเล หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ทำทีหาใบไม้อยู่สักพักก่อนจะทำเป็นหาเจอ ทั้งคู่จึงเดินทางเข้าเมืองลับแลไปด้วยกัน ครั้นเมื่อมาถึงเมืองลับแลชายหนุ่มก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เมื่อหันมองไปทางไหนก็เจอแต่เด็กและผู้หญิงเต็มไปหมดมองหาผู้ชายเพียงสักคนก็หาไม่เจอ
ข้าถามอะไรหน่อยสิ ทำไมถึงมีแต่ผู้หญิงล่ะ
คนที่เจ้าเห็นอยู่ที่นี่ ทุกคนเป็นคนที่รักษาสัจจวาจา อยู่ในศีลธรรมอันดี แต่ผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประพฤติได้ ทำให้ต้องออกจากเมืองลับแลไป และจะไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีก เจ้าเองก็ระวังตัวดีๆเถอะ
หญิงสาวพาชายหนุ่มไปหามารดาก่อนจะทำความรู้จักกัน ชายหนุ่มจึงขออาศัยอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งมารดาของหญิงสาวก็ไม่ได้ว่าอะไรขอเพียงแต่ทำตามข้อตกลงรักษาวาจาให้ได้ ชายหนุ่มก็ตกปากรับคำเป็นอย่างดีและอาศัยอยู่กับสองแม่ลูกอย่างสงบ เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไร ชายหนุ่มก็ได้ตกหลุมรักหญิงสาวโชคดีที่ทั้งคู่ต่างมีใจให้กันพวกเขาจึงค่อยๆคบหาดูใจ โดยทุกอย่างอยู่ในสายตาของมารดาหญิงสาวและปฏิบัติในศีลในธรรม กระทั่งทั้งคู่แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยาจนกำเนิดบุตรชายหนึ่งคน ชายหนุ่มใช้ชีวิตที่เมืองลับแลอย่างมีความสุขกับภรรยาและลูกน้อย กระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งในขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้านชายหนุ่มต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว บุตรชายที่อยู่ในวัยกำลังติดแม่กลับร้องไห้โยเยเสียงดังเอาแต่เรียกหาผู้เป็นแม่ ไม่ว่าชายหนุ่มจะทำเช่นไรเด็กน้อยก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดร้องเลยกระทั่งผู้เป็นพ่อจนตรอกไร้ทางปลอบก็ได้พลั้งปากออกไป
ไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ยทำไงดีเนี่ย นั่นนั่น แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ชายหนุ่มพูดคำโกหกออกไปเพื่อหวังให้ลูกชายหยุดร้องโดยลืมไปว่าตนได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้หากต้องการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะมารดาของหญิงสาวได้ยินทุกอย่างที่ชายหนุ่มได้พูดออกไป หญิงชรารู้สึกโกรธมากที่ชายหนุ่มทำไม่ได้อย่างที่ว่าเอาไว้ เธอรอจนกระทั่งลูกสาวกลับมาก่อนจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เธอฟัง
ทำไมพี่ทำแบบนี้ โธ่ไม่น่าเลย
เมื่อหญิงสาวได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็เสียใจมากที่สามีไม่รักษาสัจจะวาจาอุตส่าห์อยู่กินกันมานานมากแล้วแท้ๆไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ตอนที่ลูกยังเด็กเลย เธอจึงสั่งให้สามีออกไปจากเมืองลับแลและอย่าได้กลับเข้ามาอีก เธอเก็บข้าวของเสบียงอาหารให้สามีอย่างดีรวมทั้งขุดหัวขมิ้นเหลืองอร่ามใส่จนเต็มย่ามของสามี เมื่อจัดแจงอะไรต่อมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วชายหนุ่มก็กราบขอขมาลาโทษต่อมารดาหญิงสาวด้วยหัวใจที่แสนอาลัยก่อนจะจำใจเดินออกมาด้วยหัวใจที่แตกสลาย ถึงจะเป็นห่วงลูกชายและภรรยาว่าจะอยู่จะกินยังไง แต่ก็ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ แม้จะเสียใจมากแค่ไหน แต่เพราะตนละเมิดสัญญาที่ได้ให้เอาไว้จึงต้องจำใจยอมรับและถอยออกมา ชายหนุ่มตัดใจมุ่งหน้าเดินทางกลับสู่ทุ่งยั้งบ้านเกิดของตัวเอง แต่ในระหว่างที่เดินกลับเขาก็รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งบ่าในข้างที่สะพายย่ามเอาไว้ เขาคิดแค่ว่าคงเป็นเพราะข้าวของและขมิ้นที่ภรรยาเอาให้ ชายหนุ่มจึงนำขมิ้นออกมาโยนทิ้งไปบ้างแต่ก็ยังพอหลงเหลืออยู่ หนทางกลับบ้านยังคงยาวไกลนักหากแต่ความหนักของถุงย่ามก็ยังคงหนักหน่วงเท่าเดิม ทั้งที่ตนแบ่งขมิ้นออกไปบ้างแล้วครานี้ชายหนุ่มจึงนำขมิ้นออกมาแล้วโยนทิ้งไปทั้งหมด แต่ก่อนที่เขาจะออกเดินทางต่อหางตาก็เหลือบไปเห็นว่าพวกหัวขมิ้นที่โยนทิ้งไปนั้นก็งอกงามขึ้นมาเป็นลำต้นทันทีส่วนหัวของขมิ้นก็จมลงไปในดินโดยไม่ต้องขุดหลุมฝัง แต่ชายหนุ่มก็หาได้สนใจนักเมื่อไหลเบาสบายขึ้นเขาจึงรีบออกเดินทางต่อ กระทั่งกลับมาถึงบ้านเมืองที่ตนเคยอาศัยอยู่ เหล่าญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตก็กรูเข้ามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ทั้งยังสงสัยว่าชายหนุ่มไปทำอะไรที่ไหนมาหน้าตาก็ยังดูเท่าเดิมไม่ได้แก่ลงไปเลยสักนิดทั้งที่หายตัวไปตั้งสิบสี่ปี จนญาติสนิทมิตรสหายบางคนก็ล้มหายตายจากกันไปบ้างแล้ว ฝ่ายชายหนุ่มได้ยินก็ตกใจไม่น้อยไม่คิดว่าเวลาที่ตนใช้อยู่ในเมืองลับแลจะผ่านไปไวมากขนาดนี้
ที่จริง ฉันหายไปอยู่ที่เมืองลับแลมา ฉันมีเมียและลูกอยู่ที่นั่นด้วย
ชายหนุ่มได้เริ่มต้นเล่าเรื่องราวตั้งแต่แรกเริ่มที่เขาได้พบเจอกับหญิงสาวกระทั่งได้เข้าไปในเมืองลับแลและอยู่กินกับคนที่นั่นจนเกิดเรื่องราวที่ทำให้ต้องจำใจลาจากลูกกับเมียมาและไม่สามารถกลับเข้าไปได้อีกเพราะตนทำผิดกฎของที่นั่นโดยการพูดจาโกหกหลอกลวง ชายหนุ่มยังพยายามจะควานหาขมิ้นแสดงหลักฐาน ทั้งบอกเล่าถึงความแปลกประหลาดของขมิ้น แต่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตนเอาขมิ้นทิ้งระหว่างทางไปหมดแล้ว แต่อยู่ดีๆมือที่กำลังควานหาขมิ้นกลับควานเจอกับของแข็งบางอย่างชายหนุ่มจึงหยิบออกมาดูปรากฏว่ามันคือทองคำแท่งเหลืองอร่ามสวยงาม ฉับพลันชายหนุ่มก็นึกถึงขมิ้นที่ตนทิ้งไปทันที ชายหนุ่มรีบวกกลับไปทางเดิมเพื่อไปตามเก็บเอาขมิ้นที่ทิ้งเอาไว้ แต่เมื่อพอมาถึงจุดที่ตนทิ้งขมิ้นกลับพบว่าขมิ้นได้เติบโตเป็นขมิ้นป่าไปหมดแล้วไร้วี่แววของทองคำอย่างที่ตนคิด ชายหนุ่มเดินคอตกกลับบ้านอย่างเสียใจในวาสนาของตนเอง ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีมากแล้วแท้ๆแต่เขากลับไม่รู้คุณค่า แม้ว่าหลังจากนั้นชายหนุ่มจะพยายามตามหาเมืองลับแลเท่าไร ก็ไม่พบ ไม่ว่าจะมาดักรอที่เดิมที่เคยเจอหญิงสาวก็ไม่พบเจออะไรทั้งนั้นเขารู้สึกเป็นกังวลใจว่าลูกเมียจะอยู่กันแบบไหนกินข้าวกันหรือยังอีกทั้งความคิดถึงที่ท่วมท้นอยู่ในอกแต่กลับทำอะไรไม่ได้ คิดถึงอยากกอดอยากเจอแค่ไหนก็ทำได้แค่พบเจอในความทรงจำเท่านั้น กระทั่งชายหนุ่มรู้สึกเหนื่อยใจและล้มเลิกความคิดที่จะกลับไปในเมืองลับแล จนถึงช่วงที่ชายหนุ่มปลงตกกับชีวิตเขาได้ออกบวชเป็นพระปฏิบัติธรรม ไปชั่วชีวิต